สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 346 แล้วนะครับ มีพระสวยๆ22 รายการมานำเสนอนะครับ 20 รายการแรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับ รายการพิเศษ 2 รายการนะครับ 21 กับ 22 นะครับ ขอรับชมคลิปนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ นี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทร ปึ้งเข้าไปไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่ง นี่ <coughs> ทานโทษนะครับ พุทธคุณเข้าคอ นี่นะครับ เป็นพระเนื้อผงพิมพ์วัดเกตนะครับ นี่นะครับ วัดเกตนะครับ รายการที่หนึ่ง รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ สภาพผ่านการใช้มานะครับสึกมากเลยนะครับนี่ ค่อนข้างสึกนะครับ เนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สามก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆขาวๆเลยนะครับนี่รายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับรายการที่สี่นะครับนี่ รายการที่สี่นะครับพระสมเด็จ <coughs> รายการที่ห้าก็เป็นพระสมเด็จนะครับ มีกระเทาะมุมล่างนะครับ มีกระเทาะมุมล่างนะ นี่นะครับ รายการที่ห้านะครับ <coughs> รายการที่หกเป็นพระเนื้อดินบ้างนะครับ เป็นพระ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ เนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะครับนี่ ผงอุดเต็มนะครับ นี่นะครับรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ด <coughs> เป็นพระพิมพ์หลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิงนะครับ ลงบอลทองนะครับ ลงรักลงทองด้านหน้านะ <coughs> ด้านหลัง ไม่ได้ลงนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินเผานะครับ หลวงพ่อโตกุวัดบางกระทิงนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับหลวงพ่อโตรายการที่แปด อันนี้เป็นพิมพ์สวยงามเลยนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะ เป็นแม่นางกวักนะครับ นี่ครับด้านหลังมียันเหมือนยันหลวงพ่อกวยนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามแปลกตาดีนะครับ นี่รายการที่8นะครับ รายการที่9อันนี้แปลกเข้าไปใหญ่เลยครับมีเขียนนะแต่ผมอ่านไม่ออกนะครับ เหมือนหลวงพ่อเดิมหรืออะไรสักอย่างนะครับเป็นสิงห์นะครับ เป็นพระ เนื้อผสมนะครับ <coughs> คล้ายๆเนื้อดินเผาผสมว่านนะ ประมาณนะครับเนื้อหาแปลกนะครับ ตีว่าเป็นพระเนื้อผงแล้วกันนะครับนี่เป็นหมายเลขที่9นะครับ หมายเลขที่10เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์กล่องไม้ขีดนะครับเขาเรียกอย่างนั้นนะเป็นเนื้อว่านนะครับหลังสถูปนะครับเป็นรายการที่10นะครับ เป็นรายการที่10นะครับ รายการที่11เป็นพระรูปหล่อนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับตะไบก้นนะครับ นี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับ เนื้อโลหะทองเหลืองนะครับผสม รายการที่12เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญร5นะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่เนื้อเงินนะครับมันเป็นเนื้อแบบคล้ายๆเนื้อดีบุกนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับเนื้อนี้ไม่ค่อยเคยเห็นนะครับเป็นเหรียญร5นะครับเหรียญบาทนะครับ รายการที่13เป็นเหรียญร5เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นหลังช้างสามเสียนนะครับ อันนี้ขอเป็นฟันเฟืองนะครับนี่ รายการที่13นะครับ รายการที่14เคยได้มาเหมือนกันนะหลายครั้งนะแต่ผมเรียกไม่ถูกนะครับเป็นอะไรนะครับเป็นขุนแผนมีผู้หญิงนั่งนะครับนี่ ด้านหลังเป็นกุมารนะครับผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไงนะ เคยได้มาแล้วขายได้ก็เอามาอีกนะนี่นะครับรายการที่14 รายการที่15ก็ เหมือนกันเลยครับเป็นขุนแผนและมีผู้หญิงอยู่ข้างๆนะครับนี่ ด้านหลังมียันนะครับอันนี้เป็นเนื้อดินนะครับไม่ทราบเป็นที่ไหนนะครับรายการที่15นะครับ รายการที่16เป็นพระขุนแผนนะครับ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อชมพูนะครับหลังยัน5มีผ้าปิดตาฝังนะครับ นี่นะครับ <coughs> ลงทองด้านล่างนะครับรายการที่16นะครับ รายการที่17เป็นสิงห์นะครับ เป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อผงหรือเนื้อไม้นี่ผมไม่รู้นะครับอยู่ในน้ำมันนะครับมันมองไม่ออก เป็นสิงห์นะครับสามขวัญแกะและมีผ้ายันสีแดงอยู่เลี่ยมอยู่ในน้ำมันเลยนะครับ ถือว่าเป็นของแปลกนะครับเมตตามหานิยมนะครับในรายการที่17นะครับ น้ำมันเข้าไปอยู่ในกรอบได้ด้วยนะนี่ เป็นสิงห์นะครับรายการที่17นะครับ รายการที่18เป็นพระขุนแผนทรงไก่นะครับ เนื้อผงสีขาวนะครับ นี่นะครับ การที่18นะครับ ขุนแผนทรงไก่ รายการที่19ก็เป็นพระขุนแผนนะครับ นี่มีกุมารอยู่ด้านล่างนะครับนี่ ด้านหลังเรียบนะครับเป็นเนื้อผงสีขาวนะครับนี่ เป็นเนื้อผงสีขาวนะครับรายการที่19รายการที่20เป็นผ้าปิดตานะครับองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นปิดตาร้อยองค์นะครับนี่เป็นเนื้อดินผสมนะครับ เหมือนจะมียันนะครับแต่ไม่ชัดนะ หน้าตักอยู่ที่ประมาณ นี่นะครับ เกือบนิ้วเลยนะครับองค์ค่อนข้างโตนะครับปั้นร้อยองค์นะครับครบ20รายการนะครับ20รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับนี่นะครับ ส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่21องค์ละ300บาทนะครับเป็นหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับ เป็นเนื้อหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่21นะครับ นี่นะครับ300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ แล้วก็เป็นรายการพิเศษอีกหนึ่งรายการนะครับเป็นรายการที่22นะครับ เป็นพระปกเนื้อชินนะครับปกทางเหนือนะครับ นี่นะครับนี่ก็300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ22รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์ แตกหักชำรุดผมรับผิดชอบให้ทุกกรณีเลยนะครับขอบพระคุณมากครับ